การเข้า Sixth Form เนี่ยจะอยู่ ถ้านับโดยตัวช่วงเวลาจะค่อนข้าง late กว่ากลุ่ม boarding school นิดหน่อยค่ะ ช้ากว่านิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้ช้าเกินไป เพราะด้วยการที่เขาไม่มี deadline เนี่ยมันเป็นระบบ first come first serve ถ้าสมมุติยกตัวอย่างว่าน้องโฟกัสในส่วนของ boarding school ไปก่อน แล้วค่อยจะมาตัดสินใจสมัคร Sixth Form ตามไปก็ได้ แต่ใน Sixth Form ที่มัน top มากๆอย่าง OIC เนี่ยก็มีการ fill up ได้เร็วมากๆ เพราะฉะนั้นเราอาจจะทำในช่วงเวลาที่มันต่างกันไม่มาก เช่นการสอบ boarding school เสร็จหมดในเดือน November เราก็เริ่มมาสอบตัว Sixth Form College ในช่วง November อันนี้คือ register เป็น timeline คร่าวๆ เพื่อให้ไม่ late เกินไปในการเตรียมตัวรวมไปถึงยังคิดถึงน้องๆที่ต้องเตรียมสอบจบ Year 11 ด้วยใช่ไหม เพราะว่าถ้าเราไปสอบเข้าเรียนมัน late กว่านี้มันจะทำให้ workload มันไปตกในช่วงที่เราต้องเตรียมสอบ igcse ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้สอบเนี่ยแหละค่ะ Sixth Form ช่วงการสมัครก็เริ่มได้เลย รวมไปถึง November การสอบก็อาจจะอยู่ช่วง November December แล้วก็ผลก็อาจจะออกภายใน December หรือว่าต้นเดือน มกราคม January ของปีถัดไปเนาะ การสอบก็คล้ายๆกันด้วยความที่ Sixth Form College ก็โฟกัสในส่วนของ subject A level พอสมควร เพราะเขาก็ดูเป้าหมายของเราด้วยเนาะ การสอบเข้าก็เลยจะใช้ A level subject ที่จะเรียน อ๋อ แต่ต้องบอกว่าสอบ A level subject นี่ไม่ได้หมายความว่าสอบความยากในระดับ A level นะคะ ความยากก็จะยังอยู่ในขั้น GCSE หรือ igcse แต่ว่าแค่จะเลือกเรียน A level วิชาไหน ก็ต้องสอบเข้าด้วยวิชานั้นค่ะ ด้วยความที่เขาไม่ได้วัด English แบบเป็นข้อสอบของตัวเอง Sixth Form หลาย ๆ ที่จะให้เด็ก ๆ สอบ IELTS เพื่อเอาไปจัดคลาสเรียนแล้วดูระดับการใช้ภาษาอังกฤษของเรา แล้วก็ Math ในบางโรงเรียน ที่อาจจะไม่ได้เลือกเรียน A level Math แต่อาจจะขอให้สอบ Math เพื่อดู Logic อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ Aptitude Test หรือคือ Cat 4 Test ในอย่าง OIC เนี่ย ขอให้สอบ Cat 4 Test คล้ายๆกับ Boarding นะคะ เขาดูว่าเอ้ย นอกเหนือจาก Academic you มี Critical Thinking Skill ไหม Logic ต่างๆ เนี่ย มันก็ส่งผ่านออกมาได้จากผลสอบ Cat 4 เพราะฉะนั้นเด็กๆ หลายๆ คนก็บางทีมาตกม้าตายตรง Cat 4 ก็มีนะ Cat 4 เลยเป็นอะไรที่ฝึกฝนได้เพื่อให้เราเข้าใจข้อสอบแล้วก็ present มันออกมาว่าเรามีความเข้าใจในส่วนของ logic ในส่วนของ reasoning ด้วยเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็โรงเรียนอาจจะมีการ interview ด้วยเบื้องต้นเพื่อให้รู้จักกับตัวเด็ก ฝั่ง Sixth Form College เนี่ยจะไม่มี deadline ตายตัวค่ะ แต่ก็เป็นเรื่องของ first come first serve รวมไปถึง Sixth Form College ก็มีตัว scholarship ให้ด้วยในกลุ่มโรงเรียนอย่าง OIC หรือ Abbey อย่างเงี้ยค่ะ ก็มี scholarship ให้ได้ ทดลอง <laughs> challenge กัน โรงเรียนแต่ละที่มีรายละเอียดต่างกันอย่างที่บอกทั้ง boarding แล้วก็ Sixth Form College น้องๆแต่ละคนเหมาะสมกับแต่ละโรงเรียนไม่เหมือนกัน แต่โรงเรียนที่เราคัดมาให้หรือโรงเรียนที่เราแนะนำหนึ่งคือต้องเหมาะสมกับเด็กแล้วสองเรามั่นใจว่าเป็นโรงเรียนที่จะ support การไปต่อของน้องๆใน University Course ได้ เพราะฉะนั้น การสอบการสมัคร Register ต่างๆ การสอบ UKiset การสอบ Entrance Test สามารถทำได้ที่ครูตู่ทั้งหมด ในกลุ่มของ Sixth Form College ทำได้ที่เราทั้งหมดค่ะ ที่ APSthai แล้วก็ครูตู่รวมไปถึง UKiset ที่ติวได้สอบได้ที่นี่เช่นกัน ก็แค่เข้ามาคุยกันสำหรับน้องๆที่สนใจ